ถ้าความคิดถึงนั้นเกิดจากความปรารถนาดี เกิดจากใจที่ใสและสะอาด ความคิดถึงเนี่ยจะไม่กลับมาทำร้ายเรา เพราะฉะนั้นในความรู้สึกความคิดถึงมันไม่มีสิ่งที่ถูก มันไม่มีสิ่งที่ผิด ความคิดถึงไม่ใช่ความคาดหวัง เพราะฉะนั้นความคิดถึงไม่จำเป็นหรอกนะที่จะต้องสมหวัง แม้ว่าคนที่เราคิดถึงเขาอาจจะไม่ได้เจอเรา แม้ว่าคนที่เราคิดถึงเราอาจจะไม่มีโอกาสเจอเขาอีกต่อไปแล้ว ไม่ว่าเขาจะอยู่หรือเขาจะไม่อยู่ก็ตาม ความคิดถึงมันคือพลังงานดีๆ มันคือการส่งมอบสิ่งดีๆ เวลาที่เรารู้สึกเราก็บอกเขาออกไป ขอให้เราส่งพลังงาน ขอให้เราส่งความคิดดีๆ ขอให้เราส่งพลังของความดีและพลังของความคิดถึงไปให้ถึงเขา เพราะว่าพลังงานเนี้ยมันไม่มีทางที่จะสูญหายไปหรอกนะ ขอให้เราแสดงออกไปเถอะ อย่าไปรอ มันจะส่งผลดี มันจะส่งพลังงานดีๆ กลับมาหาเราเอง เพราะฉะนั้นคิดถึงใครก็บอกออกไป อย่าไปรอ อย่าไปเกรงใจ แม้กระทั่งใจตัวเอง